สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EV Bike ครับ วันนี้ผมจะมาส่งงานเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า KT V9 นะฮะ ตัวนี้จะเป็น หน้าตาคล้ายๆเวสป้านะครับ ตัวใหม่เป็นเรียกว่า V9 โฉมใหม่ 2022 คือคันเนี้ยมองจากผิวเผินนะฮะ คันเนี้ยมองจากผิวเผินเลยก็คือแบบสเต็ปเหมือนแบบรถ เดิมๆนะครับ รถเดิมๆทั่วไปนะ แต่จริง ๆ แล้วคันนี้นะครับ เราทำอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวผมพูดสเปคเดิมก่อน สเปครถเดิมๆนี่คือเป็นมอเตอร์ 2,500 วัตต์ ฟังไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็นทรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นทรงนี้แล้วเป็น V9 ตระกูลไลออนตระกูล KT นะครับ ต้องเป็นมอเตอร์ 2,000 วัตต์เท่านั้นนะครับ ถ้าเราเห็นตาม อีก แบรนด์หนึ่งหรือเขาไม่ได้บอกแบรนด์เนี่ยเขาจะเป็นต้องดูสเปคดีๆนะฮะ เพราะว่ามันจะมี 1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์ แล้วก็ 2,500 วัตต์นะครับ คันนี้ 2,500 วัตต์จริง ๆ ครับจากโรงงาน แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์ เป็นแบตตะกั่วกรดนะฮะสเต็ปเดิมๆนะครับ แล้วก็ดิสเบรกหน้าหลังเนาะ ส่วนคันนี้เราทำอะไรบ้าง คันนี้เรายังคงใช้มอเตอร์เดิมอยู่ 2,500 วัตต์ เพราะว่ามอเตอร์เดิม 2,500 วัตต์เนี่ยสำหรับรถ ที่เป็นทรงนี้แล้วก็มี ความ หนักนิดนึง แล้วก็เรื่องของ ความ aerodynamic เขาค่อนข้างไม่ค่อยมีนะคันนี้ ก็เลยต้องเป็นมอเตอร์ 2,500 วัตต์ ส่วนคันนี้เป็นมอเตอร์ 2,500 วัตต์ เราใช้แบต เราใช้มอเตอร์เดิม แต่เราทำการเปลี่ยนกล่องจูนครับ เป็นโวทอย EM 100 ใส่กล่องจูนใหม่ แล้วก็ wiring ระบบสายไฟ เปลี่ยนสายไฟใหม่ เซตสายไฟ คือเดินสายไฟให้ใหม่หมด เพื่อใช้สายไฟทนความร้อนสูง จะได้ไม่เกิดความร้อนขณะที่เราใช้ความเร็วสูง แล้วก็ เปลี่ยนเป็นใช้แบตเตอรี่ลิเธียม 72 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ แต่เราใช้ได้มาคือปรึกษากับทาง ลูกค้าที่ซื้อรถก็คืออยากได้เป็นแบตลิเธียม 1 แบตลิเธียมเนี่ย จะอายุการใช้งานนานกว่าแบตตะกั่วกรด 2 เก็บประจุไฟได้มากกว่าก็คือการเก็บแอมป์ 3 ก็คือจ่ายกระแสไฟโวลต์นะฮะออกไปได้เยอะกว่าแบตเดิมนะฮะเราก็เลยทำการเปลี่ยน ก็คันนี้หน้าตาเดิมๆ เดี๋ยว คันนี้เราทำการ test และจูนบน dyno เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวไปดูตอน test dyno อีกทีครับไปดูที่บน dyno กัน
ก็กำลังเดี๋ยว test dyno นะครับของคันนี้เป็น V9 มอเตอร์เดิม 2,500 วัตต์ แบตลิเธียม 72 โวลต์ 20 แอมป์นะฮะ แล้วก็กล่อง w o t o y EM 100 ครับ นี่เดี๋ยวเราเก็บงานอีกทีนะ อันนี้เรามาลอง test dyno ดูก่อนว่าเป็นยังไงเนาะ ก็ทดสอบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไป เก็บงานแล้วก็ ประกอบชุดสีแล้วก็เดี๋ยวเก็บงานอีกทีหนึ่งเก็บงานเครื่องระบบสายไฟแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันเป็นคันอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โห เป็นไงกันบ้าง มา เดี๋ยวขอลอง test ดูหน่อยว่า หลังจากจูนบน dyno แล้วมาขี่บนถนนจริงจะเป็นไง แต่คงแค่เอาระยะสั้นๆนะฮะ ผมว่าคือผม จูนมาแล้วเนี่ย ผมว่าทุกอย่างก็โอเคนะ ดี คือ ความเร็วปลายเราก็ไม่ได้เค้นมากเพื่อ 1 ให้มีระยะทางเพิ่มมากขึ้น 2 เพื่อ save ทั้งตัวแบตเตอรี่และตัวกล่องและตัวมอเตอร์ไม่เค้นจนเกินไปนะฮะ พอเราจูนมาปุ๊บนี่เดี๋ยวกด P ก่อนโอเค เดี๋ยวออกตัวเกียร์3เลยนะ เดี๋ยวออกตัวเกียร์3ลองขี่ดู โอ้ขี่มันนะ ดึงแบบปู๊ดเลยอะ โอ้โหเบรกหนึบอยู่แล้วดิสเบรกหน้าหลัง คือ ขี่มันอะ สำหรับ ทำการเปลี่ยนกล่องมาเนาะแค่แบบเปลี่ยนกล่องแล้วก็เปลี่ยนไอตัว เปลี่ยนแบตเตอรี่มานอกนั้นเดิมๆแล้วเราก็มีทำการเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่เพื่อให้ทนต่อความเร็วที่มีในคันนี้ คันนี้ความเร็วปลายผมว่าก็น่าจะมีประมาณ100นะครับ ประมาณ100คือ safe safe ไม่ได้โหมไม่ได้เค้นอะไรมาก โอเคสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจนะฮะกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่อยากอัปเกรด เพิ่มความเร็ว เพิ่มระยะทางเปลี่ยนสายไฟ หรือมีรถอยู่แล้ว อยากให้เราทำการอัปเกรดให้ก็เข้ามาปรึกษาได้หรือ add ที่มาที่ Line แอดได้ Line แอด Official ของร้าน BBB EV Bike นะฮะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Facebook หรือทางคอมเมนต์ YouTube ก็ได้ หรือเพื่อนๆ พี่ๆกำลังสนใจที่อยากจะมาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน หรือโจทย์ในการใช้เป็นลักษณะไหนก็สามารถปรึกษาบ๊อบเข้ามาได้นะครับเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยให้บริการ มีทั้งรถตัวจดทะเบียนได้ แล้วก็ตัวรถจดทะเบียนไม่ได้ ทั้งสกูตเตอร์3ล้อ4ล้อมีเกือบหมดนะครับ แล้วก็ เข้ามาปรึกษาได้อยากได้แบบไหน มีรถอยู่แล้วก็อยากทำการอัปเกรดก็ปรึกษาได้แล้วให้ทางร้านเนี่ยสามารถเข้าไปรับรถที่บ้าน แล้วเอามาทำแล้วก็คุยกัน step ไหนงบประมาณเท่าไหร่ แล้วเราก็ทำการจัดส่งได้นะครับ แล้วผมจะลงคลิปรีวิว แบบนี้ไว้เพื่อเป็นหนึ่งเป็นแบบว่าเราเป็นผลงานของทางร้านด้วยสองก็ได้กลับมาดูกันภายในอนาคตข้างหน้าเนาะโอเค ยังไงผมก็ฝากร้าน BBB EV Bike ไว้ด้วยนะครับ เราก็มีด้วยกันทั้งหมดตอนนี้ 5 สาขาแล้ว ตอนนี้ 5 สาขาก็มีที่บุรีรัมย์โคราชชัยภูมินะฮะ สะดวกที่ไหนหรือ อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็เข้ามาได้ ยังไงก็ฝากติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ๊อบในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลายๆรุ่นและรุ่นที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆ อย่างตัวเนี้ย KT V9 เนี่ยก็เป็นรุ่นที่เข้ามาใหม่เป็น gen ใหม่นะฮะเป็น 2023 เราก็เข้ามาแล้วก็รีวิวด้วย หรือจะไปดูคลิปตัวเต็มเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้คลิปตัวเต็มที่ทำการรีวิวคันนี้ไปแล้ว ยังไงก็มาถึงตรงนี้แล้ว ท้ายคลิปแล้วยังไงก็ฝากติดตามขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ดูมาจาก YouTube นะ ผมมีทั้งราคาพิเศษแล้วก็มีแบบ special ให้สุดๆเลย ก็ยังไงปรึกษาเข้ามาได้ โอเคครับสวัสดีครับ